ให้ นักเรียน ทั้งหลาย เปิดหนังสือ มังคลัตถทีปนี ปฐโมภาโค ไปที่หน้าสิบเก้า ข้อ ที่ยี่สิบห้าเริ่มตั้งแต่อติเต บาราณสียังเป็นต้นไป ว่าด้วยการเสพและไม่เสพ คนพาลและบัณฑิต ต่อไปเป็นการแปลเรื่องช้าง มหิลามุก ในครั้งดึกดำบรรพ์ ยังมีช้างมงคลชื่อมหิลามุก ของพระเจ้าพรหมทัต ในกรุงพาราณสี มีศีล สมบูรณ์ด้วยมารยาท ไม่เบียดเบียนใครๆครั้นในวันหนึ่ง ในตอนกลางคืน พวกโจรมานั่งปรึกษากัน ในที่ใกล้โรงช้างของพระราชาว่า ต้องทำลายอุโมงค์อย่างนี้ ต้องทำการตัดช่องอย่างนี้ ทำลายอุโมงค์และทำการตัดช่องแล้วลักของ จึงจะควร เมื่อจะลัก ต้องฆ่าและตีเจ้าของแล้วจึงลัก เมื่อได้อย่างนี้ จึงจะไม่มีใครสามารถจะต่อสู้ และขึ้นชื่อว่าโจร ไม่ต้องมีศีลาจารวัตร ต้องเป็นคนกระด้างหยาบคายร้ายกาจ โจรเหล่านั้นปรึกษากันอย่างนี้ นัดแนะกันและกันแล้วก็ไป พวกโจรมาปรึกษากันในที่นั้น โดยอุบายนี้แลตั้งหลายวัน ช้างได้ยินถ้อยคำของโจรเหล่านั้น สำคัญว่า พวกนี้สอนให้เราสำเนียก จึงคิดว่าคราวนี้ เราควรจะเป็นสัตว์กระด้าง หยาบคายร้ายกาจ ได้เป็นเหมือนอย่างนั้น ช้างนั้นเอางวงจับคนเลี้ยงช้าง ที่มาถึงแล้วถึงแล้วแต่เช้าตรู่ ฟาดลงณ ภาคพื้นให้ตายแล้ว พวกมนุษย์ จึงกราบทูลแด่พระราชา พระราชา ทรงส่งอำมาตย์คนหนึ่งไป ด้วยตรัสสั่งว่าบัณฑิต ท่านจงไป รู้ว่าเพราะเหตุไร ช้างนั้นจึงกลายเป็นสัตว์ดุร้ายไปได้ อำมาตย์นั้นไปแล้วไม่เห็นโรคในตัวของช้าง คิดว่า เจ้านี่ดุร้ายเพราะอะไร เมื่อใคร่ครวญไปก็แน่ใจว่า มันคงได้ยินคำดุร้ายของ คนบางพวกในที่ไม่ไกลเป็นแน่ จึงได้กลายเป็นสัตว์ดุร้าย จึงถามพวก เลี้ยงช้างว่าใครๆเคยพูดอะไรกันในเวลากลางคืน ในที่ใกล้โรงช้างมีบ้างไหม พวกเลี้ยงช้างก็กล่าวว่า มีขอรับนาย พวกโจรมาปรึกษา อำมาตย์นั้นจึงไปกราบทูลว่าขอเดชะ ในตัวของช้างไม่มีอาการแปลกอย่างอื่น มันฟังถ้อยคำของพวกโจร จึงกลายเป็นสัตว์ดุร้าย บัดนี้ ควรที่จะนิมนต์สมณพราหมณ์ผู้มีศีลทั้งหลาย ให้นั่งใกล้โรงช้าง แล้วกล่าวเรื่องเกี่ยวด้วยศีลและมารยาท พระราชารับสั่งให้ทำดังนั้นแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้น กล่าวเรื่องศีลว่าไม่ควรจับต้องใครๆ ไม่ควรฆ่าใครๆ ควรจะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและมารยาท ประกอบด้วยขันติ เมตตาและความเอ็นดู ช้างได้ฟังดังนั้นสำคัญว่าพวกนี้ ให้เราสำเนียก จึงคิดว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป เราพึงเป็นผู้มีศีล ได้กลับเป็นผู้มีศีลแล้ว เรื่องช้างมหิลามุกในอรรถกถาแห่งมหิลามุขคชาดกในเอกนิบาตจบ ต่อไป เป็นการแปลเรื่องม้า ปันทวะ บทเรียนที่ยี่สิบหก ในอดีตกาล ได้มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ในกรุงพาราณสี ทรงพระนามว่าสามะ พระโพธิสัตว์เป็นอมาตย์ผู้อนุศาสตร์อรรถธรรมของท้าวเธอ และท้าวเธอมีม้ามงคลอยู่ตัวหนึ่งชื่อ ปันทวะ คนเลี้ยงม้าของพระองค์ชื่อนายคิริทัต เป็นคนขาเขยก ม้าเห็นเขาจับบังเหียน เดินนำหน้า สำคัญว่าเจ้านี้ให้เราศึกษา จึงสำเนียกตามอาการของเขา ได้เป็นม้าขาเขยกไป พระราชาทรงทราบว่าม้านั้นขาเขยก จึงทรงส่งพวกแพทย์ไปตรวจ พวกแพทย์ไปแล้ว ไม่พบโรคในตัวม้าจึงกลับมาทูลแด่พระราชาว่า พวกข้าพระองค์ไม่พบโรคของม้านั้น พระราชา ทรงส่งพระโพธิสัตว์ไป ด้วยรับสั่งว่า ท่านจงไป ดูให้รู้เหตุในเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์นั้นไปแล้ว ทราบว่าม้านั้นเดินกระเพก เพราะเกี่ยวข้องกับคนเลี้ยงม้าขาเขยก จึงกราบทูลว่าขอเดชะ เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะโทษที่เกี่ยวข้องกันดังนี้แล้วกราบทูลว่าม้านั้น ได้คนเลี้ยงที่ดีแล้ว จากดีได้เหมือนอย่างเดิม พระราชารับสั่งให้ทำอย่างนั้น ม้าได้ตั้งอยู่ในปกติภาพแล้ว เรื่องม้าปันทวะในอรรถกถาแห่งชริทัตตชาดกในทุกกนิบาตจบ ต่อไปเป็นการแปลเรื่องผลมะม่วง บทเรียนที่ยี่สิบเจ็ด ในอดีตกาล ในเมืองพาราณสี ได้มีพระราชาทรงพระนามว่าทัตถิวาหนะ พระโพธิสัตว์เป็นอมาตย์ผู้อนุศาสตร์อรรถธรรมของพระองค์ ต่อมาวันหนึ่ง พระราชารับสั่งให้ขึงข่ายณด้านเหนือและด้านใต้ในมหานาทีแล้ว ทรงเล่นน้ำ มะม่วงสุกผลหนึ่งเป็นของบริโภคสำหรับเทวดา ลอยมาจากสระ กันนมุต ติดอยู่ที่ข่ายแล้ว พวกเจ้าพนักงานยกข่ายขึ้น เห็นผลมะม่วงนั้น ได้ทูลเกล้าถวายแด่พระราชาแล้ว พระราชาตรัส ถามพวกพรานว่านี้ผลไม้อะไร ทรงสดับว่าผลมะม่วง จึงเสวยแล้วรับสั่งให้เพาะเมล็ด ไว้ในพระอุทยานของพระองค์ ให้รดด้วยน้ำผสมกับน้ำนม ต้นงอกแล้วได้ผลิผล ในปีที่สาม ต้นมะม่วงได้มีสักการะเป็นอันมาก ทวยนครย่อมรดด้วยน้ำผสมน้ำนม ให้เจิมห้าแห่งด้วยของหอม สวมพวงมาลัย ตามประทีปด้วยน้ำมันหอม และได้มีการวงต้นมะม่วงนั้นด้วยม่านผ้า พลทั้งหลาย ได้มีรสอร่อย มีสีดุจทองคำ พระราชาเมื่อจะทรงส่งผลมะม่วงไปถวายพระราชาอื่นๆ รับสั่งให้เอาเงี่ยงกระเบนแทงที่หน่อแล้ว แทงที่หน่องอกแล้วจึงส่งไป ประโยคนี้ดูดีๆนะ รับสั่งให้เอาเงี่ยงกระเบนแทงที่หน่องอกแล้วจึงส่งไป เมล็ด เมล็ดที่พระราชาเหล่านั้นเสวยมะม่วงแล้วโปรดให้เพาะไว้ก็ไม่สำเร็จ ต่อมา พระราชาองค์หนึ่งทรงทราบเหตุ จึงพระราชทานทรัพย์พันหนึ่ง แล้วส่งคนเฝ้าพระอุทยานคนหนึ่งไป ด้วยรับสั่งว่า ท่านจงไป จงยังรสแห่งผลมะม่วงของพระเจ้าทัตถิวาหนะให้เสียหาย แล้วทำให้เป็นของขมขื่น เขาทูลรับว่า ดีละ แล้วเข้าไปเฝ้าพระเจ้าทัตถิวาหนะ กราบทูลความที่ตนเป็นคนเฝ้าพระอุทยาน แล้วพรรณนาอานุภาพของตน พระราชารับสั่งให้เขาอยู่ในสำนักของคนเฝ้าพระอุทยานของพระองค์ จำเดิมแต่นั้นมา ชนทั้งสองก็ช่วยกันบำรุงพระอุทยาน คนเฝ้าพระอุทยานผู้มาใหม่ ทำดอกไม้อันไม่ใช่ฤดูกาลให้บาน ทำผลไม้อันไม่ใช่ฤดูกาลให้ผลิตผล ได้ทำพระอุทยานให้เป็นรมณียสถานแล้ว พระราชาก็โปรดปรานจึงปลดคนเฝ้า พระอุทยานเก่าออกเสีย ได้พระราชทานพระอุทยาน ให้เป็นหน้าที่แก่เขา ผู้เดียว เขาจึงปลูกสะเดาและเถาบอระเพ็ดล้อมต้นมะม่วง สะเดาและเถาบอระเพ็ดก็งอกงามขึ้นโดยลำดับ รากและกิ่งของมะม่วงเกี่ยวพันกับรากและกิ่ง ของสะเดาและเถาบอระเพ็ด เพราะการรักคนด้วยของมีรสไม่อร่อยนั้น มะม่วงจึงเป็นผลไม้มีรสอร่อย ถึงเพียงนั้น ประโยคนี้แปลใหม่ มะม่วงซึ่งเป็นผลไม้มีรสอร่อยถึงเพียงนั้น จึงกลายเป็นขม มีรสคล้ายใบสะเดา คนเฝ้าพระอุทยานทราบว่าผลมะม่วงขมแล้วก็หนีไป พระราชาเสด็จไปสู่พระอุทยานเสวยผลมะม่วง ไม่อาจจะทรงกลืนเยื่อมะม่วง ซึ่งเป็นกากสะเดาได้ ทรง คลากโถมเสียแล้ว ตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่าบัณฑิต ต้นไม้นี้ไม่มีความเสื่อมจากการบริหารเดิม แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ ผลของมันก็ยังกลับขมไปได้ เพราะอะไรหนอ พระโพธิสัตว์เมื่อจะทูลเหตุแห่งการเป็นดังนั้น จึงทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าทัตถิวาหนะ มะม่วงของพระองค์ มีต้นสะเดาแวดล้อม รากเกี่ยวพันรากกิ่งเกี่ยวพันกิ่ง เพราะเหตุที่อยู่ร่วมกับ ของไม่อร่อยนั้นมะม่วงจึงมีผลขม ต้นสะเดาชื่อว่าปุจิมันทะ ในคาถานั้น กิ่งได้แก่กิ่งของต้นสะเดา สองบทว่าสาขัง นิเสวเรคือย่อมเกี่ยวพันกิ่งของมะม่วง บาทพระคาถาว่า อสาตสนิวาเสนะคือเพราะอยู่ร่วม กับต้นสะเดาซึ่งมีรสไม่อร่อย บทว่าเตนะแปลว่าเพราะเหตุนั้น บทว่ากตุกับพะโลคือกลับเป็นผลไม้มีรสขม พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว รับสั่งให้ตัดสะเดาและบรเพชรเสียทั้งหมด แล้วให้ถอนราก ให้ขุดดินปุ๋ยที่มีรสไม่อร่อยโดยรอบออกเสีย แล้วให้ใส่ดินปุ๋ยที่มีรสอร่อย ให้รสมะม่วงด้วยน้ำผสมกับน้ำนม น้ำผสมน้ำตาลกรวดและน้ำหอมอีก แล้วส่งมอบพระอุทยานให้คนเฝ้าพระอุทยานคนเก่านั่นแหละอีก เพราะระคนกับของมีรสอร่อย มะม่วงจึงมีรสอร่อยอีก เรื่องมะม่วงใน อรรถกถาแห่งทธิวาหนชาดกในทุกกนิบาตจบ ต่อไป เป็นการแปล บทเรียนที่ ยี่สิบเก้า ของไร้ชีวิต ยังติดกันได้ เป็นการแปลเรื่องของไร้ชีวิตยังติดกันได้ บทเรียนที่ ยี่สิบเก้า แม้ของอันไร้ชีวิต ยังกลายเป็นของไม่น่าปรารถนา เพราะประกอบ ร่วมกับของอันไม่น่าปรารถนา กลายเป็นของน่าปรารถนา เพราะประกอบร่วมกับของอันน่าปรารถนา ดังพรรณนามาชนี จะโปรยกล่าวไปใหญ่ ในของซึ่งมีชีวิตเล่า ด้วยเหตุนั้น ใน อัตถุปติ แห่งทัตถิวาหนชาดก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการอยู่ร่วมกับคนไม่ดี เป็นการเลว ก่อแต่สิ่งอันไม่มีประโยชน์ จะพึงกล่าวอะไรในการอยู่ร่วมกับคนไม่ดีนั้นเล่า เพราะการอยู่ร่วมกับคนชั่วทำความพินาศให้แก่ชนผู้เป็นมนุษย์ แม้แต่ต้นมะม่วง ซึ่งไม่มีเจตนามีรสหวานเปรียบปราน รสทิพย์ อาศัยอยู่ร่วมกับต้นสะเดาอันมีรส ขมหารสหวานไม่ได้ ยังกลายเป็นต้นไม้ไม่มีรสหวาน มีรสขมไปในกาลก่อน ต่อไปเป็นการแปล บทเรียนที่สามสิบ อีกนัยยะหนึ่ง คนพาลทั้งหลายเปรียบเหมือนอมิตรผู้มีดาบในมือ บัณฑิตทั้งหลายเปรียบเหมือนญาติที่รัก จริงอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับ ทำหมู่บ้านเว ลุวคาม อันตั้งอยู่ในที่ไม่ไกลเบื้องทิศทักษิณแห่งเมืองไผ่สาลี เป็นโคจรคาม ได้เกิดประชวรลงพระโลหิต ท้าวสักกเทวราช ทรงทราบเหตุนั้นแล้ว เสด็จมาทรงอุปถากพระศาสดาอยู่ มิให้ผู้อื่นแต่ต้อง ภาชนะสำหรับรองพระบังคนหนักของพระศาสดาแม้ด้วยมือเลย วางไว้เหนือพระเศียร ทีเดียวนำออกไปเหมือนคน นำภาชนะของหอมไป ท้าวเธอทรงอุปถากอยู่อย่างนี้ ในเวลาพระศาสดาทรงผาสุก จึงเสด็จไปสู่เทวโลก ภิกษุทั้งหลายพูดกันว่า น่าอัศจรรย์ท้าวสักกเทวราช มีความรักใคร่ในพระศาสดา พระองค์ทรงสละทิพยสมบัติมาอุปถากแล้ว พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกเทวราช ทรงพิจารณาเห็นว่าการเห็นพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ดีภาวะคือกิริยา มี การนั่งเป็นต้นในที่แห่งเดียวกันกับท่านก็ดี ภาวะคือการได้ทำวัดและปฏิวัติแก่ท่านก็ดี ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ดังนี้แล้ว จึงเสด็จมาอุปถากเรา เมื่อจะทรงแสดงความได้ตรัสพระคาถาทั้งหลายในสกะเทวินทชาดก ในสุขวรรคแห่งพระธรรมบทว่า แท้จริง บุคคลผู้มีปกติเที่ยวสมคบคนพาล ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน เพราะการอยู่ร่วมกับเหล่าคนพาลเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ ในการทุกเมื่อ เหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรู ส่วนบัณฑิตมีการอยู่ร่วมเป็นสุข เหมือนสมาคมแห่งหมู่ญาติ เพราะเหตุนั้นแล นรชนพึงคบบัณฑิต ผู้มีปัญญาเป็นพหูสูตรเอาการงานมีศีลมีวัด ไกลจากกิเลสและเป็นสัตบุรุษ มีปัญญาดี เปรียบดั่งพระจันทร์ครบอากาศอันเป็นทางโคจรแห่งดวงดาวฉะนั้น บรรดาบทเหล่านั้น บาทคาถาว่า บาละ สังคตจารีหิความว่าแท้จริง คือความจริง บุคคลมีปกติเที่ยวร่วมกับคนพาล บทว่าทีฆมัทธานังความว่า มีฉันทะเป็นอันเดียวกับคนพาล กระทำกรรมชั่ว มีตัดที่ต่อเป็นต้น ได้ประสบทุกข์ มีถูกตัดมือเป็นต้น ชื่อว่าเศร้าโศกสิ้นกาลนาน การอยู่ร่วมด้วยความเป็นพวกเดียวกันชื่อว่าการอยู่ ร่วม บทว่าอมิเตเนวะ ความว่า เหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรูผู้มีดาบในมือ หรือสัตว์ร้ายมีอสรพิษเป็นต้น บทว่าสัพพทาคือ การอยู่ร่วมกับหมู่คนพาลเป็นทุกข์ร่ำไป การอยู่ร่วมด้วยบัณฑิตนั้นเป็นสุข เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงชื่อว่ามีการอยู่ร่วมเป็นสุข อธิบายว่าการอยู่ในสถานที่เดียวกันกับบัณฑิตเป็นเหตุนำสุขมา เหมือนอะไร เหมือนสมาคมแห่งหมู่ญาติ อธิบายว่าประหนึ่งประชุมแห่งหมู่ญาติผู้เป็นที่รัก เป็นความสุข บทว่าตัสมาหิ ความว่าเพราะเหตุที่การอยู่ร่วมกับคนพาลเป็นทุกข์ การอยู่ร่วมกับบัณฑิตเป็นสุข บทว่าทีรังคือ ผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาเครื่องทรงจำ บทว่าปัญญังได้แก่ ผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ทางที่เป็นโลกิยะ ทางที่เป็นโลกุตระ บทว่าพหุสุตังคือเป็นพหุสูตร ด้วยปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท บทว่าทิไรหะศีลพัตตะวันตังได้แก่ ชื่อว่ามีปกติเอาการงาน เพราะนำไปซึ่งธุระ กล่าวคือยังตนให้บรรลุพระอรหัตผล มีศีลและมีธุดงค์ บทว่าอริยังแปลว่าอยู่ห่างไกลจากกิเลส บทว่าสุเมธังได้แก่มีปัญญางาม บทว่านักขัตตะปะทังวะ ความว่าเปรียบดังพระจันทร์ คือวิมานของพระจันทร์ เสพอากาศอันเป็นทางแห่งนักสัตว์เลิกทั้งหลาย เอาใหม่ แปลใหม่ บทว่านักขัตตะปะทังวะ ความว่าเปรียบดังพระจันทร์ คือวิมานของพระจันทร์ เสพอากาศอันเป็นทางแห่งนักสัตว์ทั้งหลาย